สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้น้องไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับ จะมารีวิวอะไรลูก ฮะ Ghost นี่อะไร Ghost Pepper มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกใช่ไหมลูก มาม่ามาเลนะมาดูกันนะครับว่าน้องไผ่ตรงจะสวยไหมสวยไหม โอเค นี่ฮะเขาก็มีซอสมาให้ก็ชิมดูก็ถือว่าเผ็ดนะฮะ ก็ถือว่าเผ็ด นะฮะก็ถือว่าโอเคเลย ก็ผมก็ถือว่าชิวๆนะครับเผ็ดแบบ ก็สบายๆนะครับผมว่ามันฉุนดี เส้นดำนะฮะนี่ เอาเรามาดูกันครับว่ามาม่าถ้วยละแปดสิบเก้าบาทเนี้ย มันจะทีเด็ดมันจะเป็นยังไงเนี่ย แปดสิบเก้าบาท Ghost Pepper ดูนะครับว่าเด็กน้อยคนนี้จะสู้ไหวไหมเออเอา เอาลูกลองเลยครับนี่ครับดูนะครับว่าเด็กคนนี้นี่ จะสามารถพิชิต มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกได้ไหมนะฮะ เอาลุยดิครับ ชักช้าอยู่ใย นี่ไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับ เอาว่ามา กิน เต็มที่กินเลยลูก ต้องสนใจ ดูนะครับ เอาละครับ เอาละครับ ไปตรงกับพ่อแว่นนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ สวยไหมครับ สวยครับ